สวัสดีค่ะทุกคน แอดเห็นแฟชั่นชุดใหม่ของน้องเบสที่เกาหลีนะคะ แอดก็แอบคิดถึงแม่แม่ FC ของน้องเบสเลยค่ะ คิดว่าแม่แม่ FC ก็คงจะยิ้มแก้มปริกันแล้วใช่ไหมคะ น้องแต่งตัวได้น่ารักมากๆเลยค่ะ ก็จริงๆแล้วน้องเบสเป็นคนที่มีรูปร่างที่ดีมากๆนะคะ ไม่ว่าน้องจะใส่ชุดอะไรก็ดูสวยสมส่วนสมวัยของเขานะคะ ก็มีใครคิดเหมือนกับแอดไหมคะว่าน้องเบสหน้าตาเขาจะละม้ายคล้ายกับใหม่ดาวิกาและก็ปอยตรีชฎานะคะ แอดคิดว่านะคะในอนาคตถ้าเกิดว่าวันหนึ่งวันใดน้องเบสได้เป็นพรีเซนเตอร์ของสินค้าดังๆสักตัวนะคะ แล้วก็พาน้องไปต่างประเทศนะคะ แอดคิดว่าน้องจะทำได้ดีแน่นอนค่ะ แล้วก็ปังสุดๆแน่นอนค่ะ เพราะว่าหน้าตาของน้องอาจจะดูไทยๆนะคะ เพียงแต่ว่าบุคลิกภาพของเขามีความเป็นอินเตอร์ที่สูงมากๆนะคะ แอดคิดว่าน้องจะทำได้ perfect เลยค่ะ ทุกคนเห็นโฆษณาชิ้นใหม่ของน้องเบสหรือยังคะ แอดนั่งขำตั้งหลายรอบ คือแบบตลกมากๆเลยค่ะ ก็น้องถามหาทีวีนะคะ ใครนะใครนะเอาทีวีของน้องเบสไปนะคะ ใช่คิวเทหรือเปล่า แต่ก็คือน้อง present ได้น่ารักมากๆนะคะ กับน้องโอ๊ตกับพี่เมย์แล้วก็กับแม่น้องเบสนะคะ แม่อ้อย คือแบบแอดนั่งขำมากโดยเฉพาะตอนที่แม่อ้อยเขาบอกว่าอ้าวหายไปอีกแล้วล่ะ คือแบบโอ้โหขำสุดๆเลยค่ะ ก็ตอนนี้ TCL นะคะก็มีโปรโมชั่นมากมายนะคะ ก็เข้าไปอุดหนุนกันได้นะคะ ทีวีจอใหญ่พร้อมกับภาพคมชัดนะคะทุกคน แอดก็ขอให้น้องเบสมีงานเข้ามาเยอะๆนะคะ เพราะว่าน้องเป็นคนขยันใช่ไหมคะ ไม่ว่าจะเจ็บป่วยหรืออะไรน้องก็สู้ไม่ถอยนะคะ ก็ขอให้มีงานเข้ามาเยอะๆ มีเงินเข้ามาเยอะๆ แล้วก็น้องได้ทำตามสิ่งที่น้องฝัน น้องขอให้สำเร็จในเร็ววันนะคะ น้องเบสอายุยังน้อยนะคะ อยากทำอะไรก็ทำไปเลยค่ะ แอดคิดว่า FC น้องเบสทุกคนก็พร้อมจะสนับสนุนน้องนะคะ และถ้าเกิดว่าน้องมีเวลาว่างก็ให้ไปเที่ยวบ้างนะคะ ไปพักผ่อนหย่อนใจ เพื่อที่จะได้มีพลังกายพลังใจที่ดี แล้วก็มาสร้างสรรค์งานให้พวกเราได้ชมกันนะคะ และแอดก็ยังคิดนะคะว่าน้องเบสเรียนต่อปริญญาโทแน่นอนค่ะ แต่ว่าจะเป็นเมื่อไหร่ก็คงสงสัยจะรอพร้อมๆกับเพื่อนๆนะคะ แอดก็รอวันที่น้องจะเรียนจบปริญญาโทอีกเช่นกันนะคะ ก็ทางนี้ก็พร้อมจะสนับสนุนไปเรื่อยๆนะคะ โอเคค่ะทุกคนสำหรับคลิปนี้พอแค่นี้ก่อนนะคะ เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ
One, two, three, go!
เพราะอะไรสุดท้ายก็เจอคำตอบคือรักเธอ ยังชัดไม่พอใช่ไหมที่ฉันได้ทำไปทุกอย่างยิ่งรักก็ยิ่งห่างเหมือนว่าเธอไม่เคยรู้เลย ยังชัดไม่พออีกหรือที่เธอยังทำเป็นใช่ไหม